นางห่วง
เอิ้นแต่น้าก่อนต้วน ผู้ใดก็ดี
มากินข้าวกินน้ำ เอาคำซื้อเลย นางล้วน สีเลิศ นายสมัย สีเลิศ นายสมัย สีเลิศ มากบมากินนำกันเด้อ มา เฒ่าปูเฒ่าหยังก็มากิน ตาพงก็มากินนำแน่
เอิ้นแต่ผู้อื่นไป ผัวเจ้าของก็บ่เอิ้น
ตาพงแล้วก็พ่อนายสีนวล พงษ์ธนู นางเวียน พงษ์ธนู
ปาด เดี๋ยว
บัดนี้ ตาจัด
มันทำนี่นึง มันคนมากันเป็นโหล มันสิพอกินอิ่มบ่ คือเอิ้นหลายแท้ โอ้ คือสิหลายแท้ ปาด ปาด เคล็ดลับความอร่อย หาตำไตรมึงเลยครับ ถ้าปลาตายหางคงไม่กระดกอะครับ สังเกตดูที่หางมัน โอ้โห นั่งเฝ้ากว่าจะได้ครับ แช่แหไว้ประมาณสัก ไม่รู้ว่า ผมว่าน่าจะ 10 นาทีได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ในคลิปเราก็ไม่ได้ไอ้นี่บอกหรอกนะ ไอ้คลิปก่อนนั้น เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอก เราทำเล่นๆ ไง เห็นมันขึ้นมาปุ๊บ เบาๆ แล้วก็นึกว่ามันคงไม่อยู่แล้ว โอ้ย โอ้ย มันแห้ง จะไปรอโทรตามพี่สาวแล้ว มาต้ม ตอนแรกว่าจะไปกินที่บ้าน สาวบอกว่ากินนี่แหละ มันก็อยู่นานแล้ว จะได้อารมณ์ นี่ เฮ้ นี่ อ่ะ ให้บอกปลายังไม่ตายครับ เอาดู กระดกไหม ดิ้นไหม ที่ดิ้นให้เห็นละ ยังไม่ตายนะครับ แต่ว่ามันแห้งไง ขึ้นมาผมเอาวางไว้ ผม นี่ มันก็มีถังอยู่แหละ มันบ้าน เดี๋ยวไปล้างอีกทีหนึ่ง ขอกินก่อน หมดแรงแล้วมั้ง ขึ้นมานานแล้ว ดูครับ ดูฟังเสียงนี่มันได้มีอีกนะ ในห้วยนะ โอเค แค่นี้แหละ แล้วก็หั่น คงไม่ต้องอะไรมากมายนะ โอ้ หมดแรงจริงๆ เว้ย เฮ้ย เดี๋ยวเสร็จแล้ว เอาดู นี่ครับ นี่ ถ้าปลาตายมาใส่ครับ ไว้ดู มันคงไม่มีเลือด เนี่ย เลือดยังไหลอยู่เลยนะครับ ขนาดนานขนาดเนี้ย นี่ครับ หยดติ๊งๆ เลย ให้ดูกันชัดๆ ใส่คลิปมัน ชุบ โอเคครับ ไปล้าง ไม่รู้ YouTube จะตัดเราหรือเปล่านะ เราแบบเนี้ย คงไม่ตัด โอ้ย ติดติดครับ มันเอาใส่ไปในถัง เอา เดี๋ยว อ๋อ มันหนีบ มันหนีบ โอ้ ตาย เกือบ เอา ดีไม่ได้เอาออก ไม่เป็นไรครับ เย็นเย็นเย็นสะอาดอยู่ เว้ย แบบเปล่าหลาย ช้าๆ ต้องเป่า เก็บขึ้นหมด โอ้ย โอ้ย บาดมือเขาเลยว่ะ นี่ โอ้ ยังลึกเลย ได้แผลได้เลือดจนได้ครับ
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวที่เขาเอาหอม
โอ้ โอ้ เอาหยังใส่ล่ะ เอาหยังมาใส่ไปทีละ
ใส่อันนั้นอยู่ใส่อันมีดอยู่ใส่มีด
มีดอยู่พู้นอยู่ต่อบักม่วง วางไว้บนไหนนะที่มันว่าง
หอมใส่หอม
เวลามือเขาบาด มือบาด โอเค นี่กิโลอะไรไม่รู้ครับ ได้แผลอีกแล้ว นี่ ครับ โฉมหน้าแม่ครัว มาแล้ว โอ้ย ละเงิดหลาย รอจนไม่มีใครมา เราต้องทำเองครับ นี่ แผลเผลอในมือ มาแล้ว มาถึงยังเขี่ยต่อครับ มาถึงคือรอปรุงอย่างเดียวครับ ผมทำปลาไปให้เรียบร้อยแล้ว อ้าว ข้าว ข้าว เป็นจั่งใด ข้าวแม่นไหม้แล้วบ่ บ่มึงข้าว ถอยลง ว้าว ดูข้าวครับ บ้านก็มีให้กิน แต่ทำไมชอบกันลำบาก
ของไฟมันหมดถัง
เออ เอามาใส่ถังเขาเนี่ยนะ ไปขอนำเหล้า เออ นี่ครับ เอามาเตรียมพร้อมปลาตัวเดียวครับ เอาเต็มที่ พอผสมนี่หั่นเลย นี่ถุงเลย
เออ เอาไปเทใส่เลย โอ้ เอาบ่ต้องย่างหลาย
โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ปลาจริงๆ ครับ
ใส่แล้วบักขามบ่พี่ใส่บักมะนาว
เอาบักขามมาใส่ครับ ก็ใส่มดแดง โอ้ย
มดแดงมาสิ
แต่เนี่ยมาหลายอยู่มดแดงมัน บ่เนี่ยให้เห็นฮังมันแล้ว มันอยู่ข้างล่าง แปลว่าปีนี้สิแล้งคัก มดแดงลงไปอยู่พุ้น ไปหาอยู่ใต้น้ำหมดเลย อพยพหมดเลย
มันบ่มีน้ำกินเลย
เหนื่อย ตะไคร้บ่มีเด้ ยังบอกว่าให้เอามานำ ก็ยังบอกอยู่ ว่าตอนพี่เอาไอ้แหน่ะ ให้เอาตะไคร้มานำ โอ้ บ่คาวดอกมา โอ้ย หม้อบ่ทันได้เดือดอยู่
ไปไป
บ่ ว่าแต่แม่นหม้อเดือดตุ๊บๆ ค้างที่โดนได้เด้ ค้างหม้อนั่น เออ เป็น 10 นาทีละ <laughs> เตรียมไฟ มดแดงก็พร้อมครับพูน โอ้ ตาย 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 กะเพราเฮาก็มี
มันต้องค่อยๆ ทำ ใจเย็นๆ มันหันมันบ่ลุก เอาแต่ขยับมัน มันลุก นั่น ขยับมันก็ลุก บ่ขยับบ่ลุกแล้ว สุกแล้วก็ปรุงลงแต่หม้อข้าวมันสิไหม้
เนื้อเดี๋ยวสุกปานไหนมัน ข้างบนคือเห็นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอยู่
เออ มันฝามันบ่ดีก็
เออ ใจเย็นๆ เนี่ย มันออกสุก เฮาหยับฟืนออกแล้วสิเป็นหยังมัน
นั่น ตัดไม้บกส่วนตัวนี้ ไม้บกมาข้างพร้อม
ลูกดีบ่มึง นี่
จักไม้บกมาแต่ไสดอก
โอ้
ไม้บกที่นี่ มันสูงไม่มี ในเตา โอ้
ให้แบบบ้านๆ นะครับ ไม่มีการออกไปแบบตัดต่อเพิ่มเติมทีหลังครับ ให้ดูแบบเรียวๆ ครับ เพราะผมบอกทุกครั้งอะ แล้วก็พูด ถ้าคลิปไหนไม่ลืม ผมก็จะพูดตลอดว่า ผมให้แบบทุกคนดูแบบเรียวๆ ของผมไปเลย เนี่ย คุณจะได้เห็นว่า เออ มันเป็นจะใด
มันเป็นจะใด
ของเนี่ย เราไม่อยู่เด้อ ที่นาก็เนี่ย ใครอยากทำอะไรเขาก็มาทำนะครับ ตรงนี้ 6 ไร่นะครับ อันนี้ตรงนี้เนี่ย 6 ไร่ทั้งหมด แล้วก็แบ่งด้วยอันนี้ไปหมดเนี่ย ไอ้คลองเนี่ยขุดออกมาเรื่อย ถมออกมาเรื่อย โอ้ ไม่รู้เหลือเท่าไหร่ แต่บางทีบางคนเขาก็ไม่ยอมนะ <laughs> แต่ของเราตัดไปเพื่อความสะดวก มีถนน นี่เขาก็มา บางคนก็มาเผาถ่านเนี่ย เขาก็เคยแบ่งเราไหม ไม่เคยแบ่งเราเลยนะครับ ทำอยู่ที่เราแท้ๆ ตรงนี้ไร่หนึ่งนะครับเนี่ย ที่ขุดบ่อเนี่ย ไร่หนึ่ง แม่เขาก็อยากจะถมนะครับ แต่ว่า เออ ไว้เถอะ เอา
ตัดคอยังนี่
โอ้ย เฮ็ดให้เรียบร้อย บ่ต้องถาม
โอ้โห เก่งมาก
เออ อันนี้กุ๊กห้าง ไม่ใช่กุ๊กกระทะห้าง กุ๊กห้าง เฮ็ดให้ซุอย่าง ขี้คร้านถ่า งูน เลือดไหลซิบ
ๆ ล้างแล้วบ่
ล้างแล้ว เนี่ย ปลาตายได้สิมีเลือดด้วย เออ น้ำเขาก็ใส่ถังไว้อย่างดี ยุคอีสานพัฒนา บ่ได้กินน้ำคลองเด้อ นี่ ควันตรงนั้น นี่ ชูรสยังบ่ทันได้ใส่ แต่บอกได้เลยว่าแซ่บหลาย ซดน้ำ อ๋อ ชึบ อันนี้หม้อข้าว อันนี้หม้อแกง ไอ้นั่นคนรอกิน แต่ตายกันแล้วครับ 4 โมงครึ่ง โอ้โห แดดแม่งยังกะจะเผา สุดจัดประหลัดบอก ทุกคนตามไปเบิ่ง ถึงเวลาปรุงชิมรสแล้วครับ โอ้โห โอ้ย โอ้ย เตะก่อนเสาเถอะบ่ สิเครียดในกันบ่นี่
ไปอยู่ แปดงูอยู่ จะไปเตะก่อนเสากินลูก
อันนี้คือชูรสนะครับ เอ้ย เกลือ ไม่ใช่ชูรสครับ มันจาง มันจืด มันจาง ใส่มดแดงไปแล้วด้วย อีกก็ได้ตัวมดแดงบ่ทันเปรี้ยวอยู่
ใส่แม่นบ่ได้เนาะ
จ่งไว้ทำไม เอามาเลย มื้อใดอยากกินข้าวป่า
ปลาแดกมาใส่
กะจั่งพาเข้ามายามอ้าย ฮักแพงคือเก่า บ่ว่าฐานะใด อ้ายก็คืออ้าย จริงใจเสมอมา เป็นเกียรติหลายที่อ้ายได้อกหัก เป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ ร้องถูกร้องผิดบ้างอะ อ่ะ บ่ว่ากันครับ นี่ นี่ ที่ขาดไม่ได้ครับ รสดีมาแล้วครับ พระเอกของงาน โอ้ ใส่รสดีเสยว่ะ สงสัยมันจะไม่แซ่บ
ดีด้วย
โอ้ คือสิหลายแท้ ป๊าด ป๊าด เคล็ดลับความอร่อย หาตำไตรมึงเอ้ย ตาย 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 โอ้ย เกินปุยมุย
โอ้ย เฮ็ดเร็วๆ อยู่เว้ย
เอ๊ะ กันกินกันยังว่าแซ่บอยู่ เอา ดูมดแดงครับ
ใส่แม่นเบิดเลย อย่าเกลเร็วหลาย
โอ้ พี่ไม้ก็มาครับ
ยั่ว
จ้างมาเท่าไหร่ละไม้
จ้างมาหลายบาทอยู่
เท่าไหร่ 30 บาท
35
40 กว่าบาทใช่ไหมบอก
35
เอาซิมเบิ่ง จวดบ่
แต่บ่จวดบาทนี้บ่ต้องจวดแล้ว
จวดไหม
จวดแล้ว
อย่าบอกว่าเค็มเด้
บ่ บ่มีเค็ม มีแต่จวดอย่างเดียวเลย
มา โอ้ย ปลาเปื่อยแล้วครับพี่น้อง ต่อไปก็จะใส่ โอ้ อะไรวะ
กะเพรา
ใบกะเพรา ผักอีตู่ไทย เดือดแล้ว เดือดแล้ว เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว
แม่นบ่
ไหน ไหน เบิ่งนี่
โอ้ นี่เปื่อยบ่นี่
ขึ้นจากห้วยใหม่ๆ สดๆ ว้าย เป็นโลไปแล้วครับพี่น้อง คนมันสิหมาน มันสิฟลุกบ่ยาก
ความแน่ใจ
อ๋อ ซิมอีกแล้ว
เพื่อความแน่ใจ ซิมอีกแล้ว
โอ้ย ซิมจนอิ่มแล้ว นี่แล้วกินข้าวบ่ได้เสยแล้วครับ
ตะเตือนต้นน้อยสิทดปานกัน
เออ เจ้าของแหมาแล้วครับ แหหมาน นี่ครับ นี่ดูชมหน้าคนหมานนะ แหแกผืนนี้เนี่ยกินปลาขาวมาหลายตัวแล้วนะ ตัวเป็น 10 โลก็ได้ครับ เอามาเบิ่ง มาเบิ่งผลงานนี่ อย่ามาเออ อย่ามาเบิ่งนี่ แหหมานมาเบิ่ง ตัวเป็นโลพุ่นน่ะ นี่ นี่ มาเบิ่งทีละนี่ ว่านข้างย่อน่ะ โยมย่อออกมา นี่ ว้าย แหหมานเนาะ
ยังเป็ดน้องบอยมีคนเป็น อ้าว บ่คนซ้ำน่ะ
เออ ที่นั่น ละดินละที่ว่างอยู่เอว่าท่านฟ้าวเอ
มา ได้เวลาอันเป็นมงคลละฤกษ์แล้ว <laughs> ได้เวลาสมควรครับ ข้าวก็งามคักม่วน <laughs> ไอเดียวข้างบนออกเลยคือ <laughs> ไอ้ที่บนๆ มันไม่สุกนะครับ มันเป็นตัวหนอนยังเป็นนู่น ต้มปลาก็มา เอาโซ่ โซ่ โซ่แหน่ โซ่แหน่ ป๊าดโธ่ มดแดงเต็มอันเนี้ย ป๊าด ดีให้แตกด้วยนั่น พริกยังเป็นเม็ดๆ อยู่สู นี่แหละอยู่ป่าจริงๆ ครับ บ่มีครก บ่มีสาก อาศัยการทุบเอาเด้อ โอ้ย หวยก็ไม่ถูกครับพี่น้อง 5 โมงครับ ดู 5 โมงนะครับ ดูผมไหม้หมดแล้วครับ เกรียมหมดแล้วครับ ว้า กล้องก็จะดับอีกแล้ว มันร้อนจนกล้องมันถ่ายไม่ได้อะ เห็นไหม วิ่งถ่าย วิ่งถ่าย วิ่งห่วงแต่กล้องอย่างเดียว จนปลาจนแบบหมดฤทธิ์อะ ดองไว้เลย คนนั้นมาเขาไม่เห็นบอกว่า เอ้า ทำไมไม่กลัวมันหลุด เขาว่า ก็ผมก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะได้ปลา ผมห่วงแต่กล้องอย่างเดียวว่าผมจะถ่าย ผมจะทำคอนเทนต์ผม <laughs> แต่คอนเทนต์รอบนี้ มันไหม้หมดเลยจ้า ป๊าด พุ้นนะ เอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะสู แซ่บหลาย เอ้า คือเพิ่นเอิ้นตายาวอยู่จังตักแล้วมันสิมาทันบ่
เอามาเต็มให้ตานาคแน่
ตานาคบ่ให้ยายห่วง ให้แต่ตานาคบ่
เออ ตานาคยายห่วงเลยนี่ ตานาคอยู่นี่ ห้องบกนี่
เอ้ย เหี้ย เขาว่าติแม่นสิเอาหัวมาก่อน แล้วพี่เอากลางโต๊ะ หา
แต่สิเอาหัวมา
ผู้จ้องหัวก็จ้องอยู่
กูตายแล้ว ให้กูกินใต้ดินได้เลย นั่นเลยกิน อยู่ไปเดี๋ยวไปตักเอา
เอาไปเบอร์นั่นบ่ <laughs> ว่าเดี๋ยวไปให้ ว่าเดี๋ยวเอาไปให้
ไปให้คนนี้ก็สิได้ไหน เฮ้ย เผ็ด ยัง ว่าที่นี่เผ็ด ว่าที่นี่คือ
เดี๋ยว
เผ็ดอีกแล้วว่านะสิ
เออ ดูหัวครับ ดูหัว เออ
เผ็ดปวดใจ ซ้อนพร้อม โปโปสิดอก
ผีใส่สิใส่ซ้อนนำดอกเว้ย
ผีเขาเนรมิตได้เลยนะ
เอ้ย
ไปเป็นผีนี่เป็นคนที่ว่าแหละ
นู่นไปแล้วครับ
ตื่นคนดีขึ้นผีก็ได้
ไปให้ไอ้กินก่อน
มาเด้อ นายนาค สีแก้ว สีเขียว สีศักดิ์ สีแก้ว นางห่วง
เอิ้นแต่นาคก่อนต้วน ผู้ใดก็ดี
มากินข้าวกินน้ำ เอา คำซื่อเลย นางล้วน สีเลิศ
นายสมัย สีเลิศ
นายสมัย สีเลิศ มากบมากินนำกันเด้อ มาเฒ่าปู่เฒ่าหยังก็มากิน ไอ้ตาพงก็มากินนำแน่
เออ เอิ้นแต่ผู้อื่นไป ผัวเจ้าของก็บ่เอิ้น
ตาพงแล้วก็พ่อนายสีนวล พงษ์ธนู นายเวียน พงษ์ธนู
ปาด เดี๋ยว
บัดนี้ ตาจัด
มันทำดีนึง มันคนมากันเป็นโหล มันสิพอกินอิ่มบ่ คือเอิ้นหลายแท้
เออ มากิน มากินบัดนี้ เดี๋ยวมันตกปลาดิ ตกปลาใหญ่
เออ บ่ ปาด เอิ้นมาจนเหมือนหมู่บ้านสู เรียกมาทั้งหมู่บ้านนะครับ มีอยู่แค่นี้ โอ้ คลิปรอบนี้น่าจะดูกันยาวๆเลยผมว่า เฮ้ย ไปครับ สำรับมาแล้ว แซ่บไม่แซ่บยังไม่รู้นะครับ เรายังไม่ได้ชิม โอ้โห แต่ว่าข้าวงามขนาด หอมหอม
ข้าวแหมไปตะกิน ไปกินได้ไม่เอาตะ ข้าวแหมนะอ่อนๆ เดี๋ยว แค่น แค่น โอ้ย ขายจัง
โอ้ย สดมาเลยนะ อยู่ไหนนะ ป๊าด ตัว มันต่างกับกินอยู่บ้านดีๆ เด้
แซ่บเนาะ
กินอยู่บ้านมันเป็นจังซี่เด้
บางเปียง
แซ่บก็ได้หนึ่งหุ่น ใหม่เหมือนปัวสองสีพุ่นน่ะ
อยู่บางเปียงเฮาเอาพริกใส่อีกให้มันเจ้าฮะ มาแล้ว
ไปเงาบ่ โอ้ย เราอยู่หูเดี๋ยวเราเป็นปอบบ่รู้ เขากำลังกินข้าวเดี๋ยวค่ำเดียวแล้วมาพอดีแหม
แล้วคนฉลาดอยู่นะ
คือบ่
เอาห้วย
แซ่บแซ่บ
หมดเท่านั้นแล้ว
มดคันกัดหำ
คันเหี่ยว
มดคันบ่กัดหำบ่
บ่แล้ว ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
อ๋อ หัวใหญ่
ห่วย เต็มถ้วยอะยะ
หัวคักหัวแน่
ปลาหลง ปลาหลง ปลาผีบ้า ปลาตาบอด
ใส่แห
โอ้ย นี่แห
แหหมานเพิ่นเนาะ แหปลาขาวเพิ่น ปลาขาวจักโตแล้วแม่นเป็น 10 แล้วบ่
บัดว่ากินข้าวทุ่งว่าซั่น มันก็บ่ได้กินข้าวทุ่งง่าย ค่ำข้าวแลงพอดี
ปลาหน้ายังใส่นั่งพุ่น เอา
โอ้ ใส่มดแดงนำ
ห่วย ว่าตัวจวดแล้วครับ
จวดใส่มดแดงเลย
หมดเทศ อยากหมดเทศเท่านั้น
ตัวพี่ เอาน้ำใส่น้ำพุ่นเอา เอาใส่พริกก็หลาย
อร่อยจนลืมชูรสแล้วครับ เพราะว่าใส่แต่รสดี
นี่สู้บ่ต้อง
เดี๋ยวสู้มา
ผมบอกว่าใส่น้ำได้หรอ ไอ้หมด แซ่บอยู่น้ำนี่ว่า
น้ำน้อยบ่
บ่หลายอยู่
อย่างน้ำ
มาอีกนะ